ไม่ลองอยู่ลงหลังบ้าน
มันย้อนแสงว่ะ
จี๊ดจี๊ดเลยสวยนะ
ทุบโค เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูนะ หมาก็เยอะ
หน่วยทำลายหน่วยทุบ
<laughs>
นายทวีชัยสังทอง
อะไรนะหน่
โอ้ยเฮียนี่ก็เยอะเฮียที่นั่นออก
วยกล้าตายเหรอ
เอาออกไปอีกหน่อยเนี่ยเฮียเฮีย
หน่วยกล้าตายทุบ
ติดต่อ
อันนี้
เออทีนี้ก็เฮียออกมานี่
อะ
ทุบโค
เห็นไหม
ทุบอะไรนะเขาเรียกแทงน้ำ
นั่นเรียกเมียมาว่าให้เอาทุกทีไหมหน่อย
อ๋อ
ติดต่อได้นะคะ
เห็นมาแล้ววิ่งผ่าน
นี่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 เลย
อ๋อ
เอาออกหมด
อุ้ยทำไมมันย้อนแสง
ไม่เอา หน่วยทุบหน่วยทำลาย
อันนี้หน่วยสั่งอันเนี้ย หน้ามืดเว้ย
ทวีชัยสังทอง
<laughs> หน่วยสั่งการอันเนี้ย ทุบเลยทุบ จะได้
เงาะไม่เขียวด้วยเฮ้ย
ให้มันได้
อ่ะ
วันไม่เงาะไม่เขียวเลย
ให้มันได้ 15
ทำต้นปีเลย ทำแรกๆเลย
เนี่ยทำได้ฮะเนี่ย
ไอ้ทาอีเทลเลยเทล
มันไม่ท้า
อ๋
ปล่อยให้มันทำชาติกันนะ
อธรรมชาติเอาตอนหลังไง
ชานั้นมันตายเร็ว
อ๋อ
ตรงนี้มืด
ไม่เอาเว้นปีสมบูรณ์เอาปีหนึ่งปีเว้นปี
มองไม่เห็นหน้าเธอเลย
โอ้ย เอาเนาะ
ได้ออกเร็วๆเขา
จะเอาไปเลยฮะ
ไม่เว้นปีอะ
เทิงปลูกแล้วสวยงามเลยเทิงอ่ะ
ฮะ
ปลูกทุเรียนอ่ะสวยงามเลยอ่ะ
สวยเดี๋ยวนะเอาออกนะ <laughs> เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวรวยนะก็แบ่งให้พวกแก
ค่อยออก
เดี๋ยวเอางอออกเองเนี่ย
อ๋อ
เอาผ่อนงอออกที่ร้อยอ่ะถมดิน
อืม
ถมให้เสมอ
โอ้ทำไมมันมืดแท้วะ
เนี่ยนั่นแหละ
ถมเสมอเลย เอามาเสมอนะ
เขาไม่ให้เปิดแฟลชเลย
ไม่ให้น้ำท่วมอ่ะ
ตัวนี้เอา
ไม่ให้น้ำท่วมแล้ว
กดแฟลชไม่ได้เลย
ผสมมาเสมอมัน
อ่า
ได้มาเอาไอ้ ตัวนี้มาดู
เดี๋ยว
อืม
ทำเทียนเนาะ
เช็ด
อันนี้นะเนี่ยนี่ไงนี่สวยอ่ะอันนี้ไม่ใช่
อืม ไม่กระถมอ่ะ
2 นาที
ต่างดินนะ รถจก
อันนี้ไม่ใช่
อืม
ล็อกหน้าตีไว้ล็อกหน้า200,000
อ่า
จองพวกแกนี่แหละ
ล็อกหน้า 200,000 แล้วคือตัวนี้ตอน
ไม่มีใครแล้ว มีแต่หลานเขยนี่แหละ
โรงเรียนทำดอก
มืดมืด
นี่
ปรับแสงกันนะทุกคน
ทำสวนให้เขาเนี่ยโอ้โหสูงจริงๆโอ้ย เรียน
ดูคนขยันแห่ง
ให้เอ็นทำน้องอ่ะทำเป็นมาไม่รู้
ดอก
เอ็นคิดน้องเป็นมามึงวะ ฮะ
ผ่าดอกจิกดอกอ่ะจีดอก
โอ้ยขาวไป
โอ้ยสุกจริง ปวดหัวเลยเนี่ย
เรื่องมันนี่หมดเนี่ยยายพอนั่นนี่หน่อย เฮียให้เสมอนี่นี่เสมอตรงนี้เนี่ยนะ
หมดชั้นบนนี่ก็ เป็นดินแล้ววะ
อันนั้นถึงนี่แล้วเนี่ยมันถึงไอ้หินอะไร ยังไงล่ะจอมเฮีย
มันก็ หนาเท่านั้นน่ะ
เฮียมาใส่อันนี้นกนี่เต็มเลย
อืม ทุบออก
บริการน้องเอได้นะคะ ที่บางแซมนะคะ บ้านผู้ใหญ่หนุ่ย
หน่วยทำลาย
หน่วยกล้าตายหน่วยทำลาย
เฮียน้องไม่นู่นน่ะ
อิฐบล็อกอิฐปูนอะไรทุกอย่างนะคะ
เฮียมันมีนู่นน่ะ ไอ้สองนั่นน่ะที่ว่ามันงอกมาไอ้นั่น
ต่อน้องเอได้จ้ากับน้องแตน
ยัง
กับหลานเคยเนี่ย
ไอ้ที่มันยิงพวกเป็นหน้าต่างอ่ะแบบไหนมัน
เอาออกป่ะเนี่ย
ฮะ
เอาออกอ่ะ
ก่อนนะ
ออกวาง
ไอ้เนี่ยมันต้องตัดออก
ตัดออก
แล้วไอ้นักร้องมันชื่อฟ้าปิด นิ้วครึ่งมาพัน เอามาปิดตัดออกแล้ว ปิด
ทำไมมันเห็นอยู่อ่ะอยู่ในบ้านอ่ะ
อะไร
นิ้วครึ่งเล็กๆอ่ะ เห็นอยู่
ฝาเหรอ ฝามีเปล่า
ฝา มันมีอยู่ตรงที่
เป็นฝาเหรอ
เป็นฝาปิดอ่ะ
มันมีเหรอ
ฝาปิดท่อนี่แหละ
ฝามีว่ามันต้องซื้อ เป็นฝาเหรอ
ก็เห็นอยู่นะ อ
ฟ้าเนี่ยนะแล้วก็เอาไอ้อันนั้นออกเลย
ยู่ตรงเครื่องซัก
ตัด
ตัดคอ
ผ้า
มุมออก
ออก ตัดคอตั้งแถวของตั้งมุมของนั่นน่ะตั้งต่างของด้านนี้ว่ามีของด้านเป็นบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูก่อน
นั่น ตัดหน่อยตัดตรงนี้ตรงนี้หินหน้ามันขึ้น
ไม่ต้องเข้ามันร้อนลูกอยู่ข้างนอกแหละ
อ๋อ
มันร้อนมันร้อนไม่ต้องเข้ามา
ตัดมุมหนุนเลยนะ
เป็นมุมไม่ได้
ข้างในนะ
ตัดทั้งหมด
อ๋อ
ยังไอ้ที่ว่าวันนี้จะมีทอเส้นนะแต่ว่านี่ก่อน
อ่า
เลยผลหน้าเขาของนั่นเลยตัดนั่นเลย อันนี้ครับอันนี้ออกไหนเจ็บเลยเนี่ย
อืม
ตัดนี่เอามาตัดนี่ทิ้งน่ะ
มันเป็นท่อ มันไม่ใช่ท่ออะไรใช่ไหมมันท่อเปล่า
เป็นถอนน้ำแล้วแต่ว่าจะเป็นถอนน้ำมันมอแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นใต้ไง
เออแก้วนั่นนะ
ทีนี้เอา
แก้วช่วยแล้ว ล้างเลยล้าง
หน้ามันเนี่ยขังนี่ไง
ล้างก่อนนี่
เอานี่ไงนี่
โอ้ย
<laughs> พี่ไม่ได้นี่ฟ้า
ไม่ใช่เหรอ
พอนิ้วครึ่ง
นี่
หวานนั่นนี่
ต้องไปบ้านลุงตุ้ยดิ
เนี่ยแบบนี้
บ้านลุงตุ้ยอ่ะ
เนี่ยนี่ไม่ตายยนไม่หนียังไงเนี่ยนะ ทำอย่างเงี้ย แม่มันตัดนี่ทีไอ้ไหนยกเนี่ย
เอาฝาปิดตัวน่ะ
ไปนู่นด้วยเพราะว่าน้ำเขาของน้ำไงนั่น เราจะตัดนี่นะต้องออกมา หินเหลือเอามาใช้นี่ก็ได้
เออ
เนี่ยหินเนี่ย ไป มันอยากให้หมู
ออกไปเดี๋ยวเขา
ไอ้ยวนใช้ไม่นี่ใส่แคมนะ
ดูดินี่
อ่า
ตัวอะไรเนี่ย
แคมก่อน
กินข้าวยังเอ๊ะ
โอ้ย ทำไมมัน มืดละทีนี้
ทำไม่เคยครึ่งวันนักวัน <laughs> ไม่เคยเต็มนักวัน
ฝนตก
ครึ่ง ราชาครึ่งวันเลย
ฝนตกโว้ยทำไงได้
เนี่ยข้อนั้นเนี่ย
อ๋อ ไม่เอาแบบแม่ก็ดู
บอกเขาเดี๋ยวฟังเอ๊ะ
ก็ห้อยก็ไปนี่
เรื่องขึ้น
อ๋อ
ไปเลยไปเลยเอามอเตอร์ไซค์ไป
เชื่อเห็นแล้วเนี่ยข่าวเนาะ ฟังข่าวอยู่
อ่าค่ะ เซตวันนี้เซต <laughs> ร้านนี่หลายวันแล้ว โอ้ยร้าน
ก็มีเรื่องนั่นแหละเรื่องปวดหัวแหละ
อ่า โอ้ยถ้าแมคโครมันเข้าได้นะ ทางนั้น
แค่นี้นะทุกคน